หัวใจที่ต่างออกไป ห่างออกไป ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มให้ฉันเสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรแม้แต่เอ่ยคำใด ฉันจึงวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้น ฉันยังวนกลับมา วนกลับมาแล้วหวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้ง ฉันจะวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้น ฉันยังวนกลับมา วนกลับมาแล้วหวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้ง ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหายไป เธอเอ่ยคำในหัวใจ ขอบคุณค่ะ
รีแพก้าโอ้โห เพราะมากๆเลยนะคะ เห็นว่าเวทีนี้เป็นเวทีแรก
ใช่ค่ะ
อยากจะบอกอะไรหรือว่าคุยอะไรกับผู้ชมเชิญเลยนะคะ เรายังพอเหลือเวลาค่ะ
ถึงแม้จะยิ้มเราไม่ได้ใจเขาแต่ขอให้ยิ้มเราได้ใจกรรมการนะคะ
เป็นไง ร้ายเด็กมันร้ายมีอีกไหมคะ อีกสักคำคมไหมลูก
ไม่มีคำคมแล้วค่ะ แต่จะอยากขอร้อง เอ้ยขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ได้เปิดโอกาสให้เวทีแรกของหนูได้ขึ้นมาแสดงกัน แล้วก็ขอบคุณทุกเสียงตบมือที่ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอให้เป็นก้าวที่สำคัญของน้องนะคะ แล้วก็ไปต่อค่ะไปต่อเรื่อยๆ เหมือนเวทีของเราเลย เราก็เป็นเวทีแรกเหมือนกันในการจัดประกวด Acoustic Contest นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกในปีที่ 2 แล้วก็ต่อๆไปด้วยนะคะ ส่วนใครที่มาเห็นการจัดงานในครั้งนี้ อยากจะกลับมาเจอกันติดตาม